แฟนคลับเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดเบลล่า ไม่คิดว่าจะให้สิ่งนี้ เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนสำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์อยู่เรื่อยๆ ทั้งแซว ทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube หรือคอมเมนต์หวานๆ ผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น แถมในตอนนี้ทั้งคู่คบกันมายาวนานถึง 8 ปีแล้วด้วย และล่าสุดวันนี้วันที่ 24 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของเบลล่า งานนี้พวกเต้าบ้า ซึ่งเป็นชื่อเรียกแฟนคลับของสาวเบลล่า ได้ทำเซอร์ไพรส์หอบเค้กมาให้ หลังจากที่เบลล่านั้นทำงานเสร็จ ซึ่งเค้กที่หอบมานั้นสอดไส้ด้วยใบลอตเตอรี่หลายสิบใบเป็นของขวัญให้กับเบลล่า เรียกได้ว่าเก๋แถมไม่มีใครเหมือนด้วยล่ะค่ะ